พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสนามฟุตบอลในไทยลีกสองที่สนามกีฬาอบจกาญจนบุรี บ้านของม้าเหล็กพลังการพลังการ เอฟ ซี ทีมที่เหลืออีกแค่ก้าวเดียวก็จะขึ้นสู่ทีหนึ่งเป็นครั้งแรกของสโมสร เราจะชวนทุกคนไปรู้จักสนามแห่งนี้ในมุมที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอสองครั้ง ถ้าคุณเป็นแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่สนามกีฬาอบจกาญจนบุรีหรือสนามกลีบบัวสร้างตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่ง แต่เมื่อพลังการ เอฟ ซี เล่นในบ้านนัดไหนที่มีผู้ชมแน่นสนาม มักจะจบด้วยความพ่ายแพ้ เพราะนัดที่มีผู้ชมมากที่สุดถึง สี่พันแปดร้อยยี่สิบ คน เมื่อเจอกับมหาสารคาม พลังการแพ้ไป สอง ประตูต่อ สาม แต่ม้าเหล็กก็แก้มือได้สำเร็จในนัดเพลย์ออฟ ชนะมหาสารคามมาได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ด้วยยอดผู้ชม สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า คนที่ฝ่าฟันและฝ่าฝนกันมาเชียร์ในนัดนี้ครับ อีกจุดสังเกตของสนามแห่งนี้คือประตูทางเข้าในแต่ละฝั่งของอัฒจันทร์ตั้งเป็นชื่ออำเภอในจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมด ใครที่จะไปดูบอลที่สนามแห่งนี้ลองสังเกตดูนะครับ และความพิเศษในปีนี้สนามกลีบบัวกำลังยื่นขอเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ถ้าสำเร็จจะเป็นเกียรติประวัติครั้งยิ่งใหญ่ของชาวกาญจนบุรี และเป็นพลังให้ม้าเหล็กพลังการก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต แล้วคุณล่ะเคยมาดูบอลที่สนามแห่งนี้แล้วหรือยัง รอชมสนามถัดไปกับสนุกสนามทีสอง